หยิบเลยค่ะกำลังจะบอกเลือกเลยค่ะลิ้นพันซะละ
อุ้ยหน้ามันอ่ะ
เอากระทะมาให้
อะไรนะ
กระทะมาให้ ทอดให้หมด
อะไรนะ
กระทะไง เอาปลามาปลาเกลือพ่อหลังบ้านจะทอด
หน้าฉันไม่ได้มันขนาดนั้น อาจจะมันนิดนึง ซึ้งอะไรขนาดนั้น
ซาบซึ้งมากค่ะ น้ำตาจะไหล
เอ้ยเปลี่ยนใจด้วยเดี๋ยวไป อันนี้เก็บชั่วโมงเอา